Honda Accord นะครับ เป็นโฉม Gen เก้า นะครับ ก็เลือกใช้นะครับเป็นของ ซี วี ที vossen นะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับกอไก่ล้านตัวไปเลยนะ ด้านหน้าเนาะติดตั้งโลโก้ H แดงหน้าหลังนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันใหม่นะ ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ คันนี้เนี่ยเขารองรับน้ำมัน อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วยทำประหยัดไปนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพราะวันนี้เนี่ยผมจะขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อน ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมจะพาไปรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะ ชื่อว่า Honda Accord นะครับ เป็นรถบิ๊กซีดานขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้ต้องบอกเลยว่ามันแต่งมาสวยๆแล้วนะ และราคาก็เร้าใจด้วยนะครับ ประหยัดไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ อ่ะ ที่พูดถึงนะครับ ก็คือเจ้าคันนี้นี่เอง Honda Accord นะครับ เป็นโฉม Gen เก้า นะครับมีรหัสว่า สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ปี สิบสี่ จดทะเบียน สองพันสิบห้า นะครับ อ่า คันนี้ต้องบอกเลยว่าสีเทานะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลศูนย์นะครับตลอดเลยนะครับ เจ้าของเดิมเข้าที่ศูนย์ Honda สาทรตลอดเลยนะ ทุกระยะเลยนะครับ ก็ประวัติดีจริงๆนะครับ แล้วก็บอดี้สวยจัดด้วยนะ ไม่เคยมีชนเลยนะครับ แม้แต่เล็กน้อย โอเคท่านเพื่อนนะครับ อยากเห็นแล้วนะว่ารถคันนี้เนี่ยมันสวยงามขนาดไหนนะครับ ออปชั่นจะเจ๋งขนาดไหนนะ ถ้าพร้อมกันนะ ไปไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook เรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคานะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามานะ แอดไซน์ต้นตาลแปดแปดนะครับ ผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย กลับมาด้านหน้านะครับ นี่เลยนะ เจ้าหน้าของ G เก้า คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าหล่อเหลาแล้วก็ทันสมัยอยู่เลยนะครับ ถึงแม้จะผ่านมาหลายปีเนาะ หกเจ็ด ปีได้นะ แต่ความทันสมัยของเขาเนี่ยยังอยู่เลยนะ โฉมใหม่ต้องบอกเลยว่าตัวผมนะครับ ส่วนตัวยังคิดว่ามันยังอ่ายังไม่ค่อยเข้าตาไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่นะครับ ผมว่าโฉมนี้เนี่ยยังดูสวยและทันสมัยอยู่เลยอ่ามามาดูท่านต่อดีกว่านะครับ เริ่มจากอย่างแรกเนาะนี่กระจังหน้านะ กระจังหน้าคันนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ H แดงด้วย อันนี้ผมติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ ทั้งหน้าหลังเลยทำให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้นและก็เท่มากขึ้นด้วยนะ ด้านล่างนะครับก็ยังมีตัวแถบนะครับที่เป็นโครเมียมมาด้วยนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน คันนี้ผมติดตั้งสเกิร์ตนะครับอ่าเป็นทรงโมเดลโลไปใหม่นะครับทำให้มิติรถเนี่ยมันดูอ่ามีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ มีความเตี้ยมากขึ้นนะ แล้วก็มีเลือดมากขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์เนาะนี่ที่โคมไฟต่ำนะครับ ไฟสูงยังเป็นตัวไฟอ่าฮาโลเจนอยู่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าไฟ Daytime Running Light นะ ก็ให้ความปลอดภัยนะครับ และแสงสว่างขณะกลางวันด้วยนะครับ ปลอดภัยมากๆเวลาวิ่งสวนกันเนี่ยจะเห็นนะว่ามีรถมาอยู่นะครับ ถัดมาด้านล่างนี่เจ้าไฟตัดหมอกนะ ก็เป็นออปชั่นมาตรฐานที่มีมาให้เลยนะ เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ตอนคืนเนาะอ่ โอเคด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเลขทะเบียนนี่ห้าหนึ่งศูนย์นะเป็นเลขสามตัวนะครับอันนี้เจ้าของเนี่ยเขาเรียกว่าสั่งล็อกสั่งจองมานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมซื้อเนี่ยผมขอเลขเข้ามาด้วยนะทำให้ลูกค้าใหม่นะครับที่ได้คันนี้ไปได้เลขนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องไปจองไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วผมว่าสวยดีนะครับอ่าโอเคด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างต่อดีกว่าว่าผมทำอะไรบ้างนะและก็ออปชันที่มีมาจากโรงงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับไปไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับล้อแม็กเหมือนเดิมเลยผมต้องเปลี่ยนใหม่นะก็เลือกใช้นะครับเป็นของ ซี วี ที vossen นะครับขอบยี่สิบนิ้วมาพร้อมกับล้อใหม่ยางใหม่นะล้อเนี่ยเพิ่งเบิกมานะครับเป็นสี metallic นะครับสี silver metallic แล้วก็หน้านะครับกึ่งหน้าเงาด้วยนะก็สวยงามดีนะครับยางนะครับที่เลือกใช้เป็นขนาดสอง สี่ ห้า สาม ห้าขอบยี่สิบนะครับยางเป็นเบอร์เดียวกันทั้งสี่เส้นเลยแต่ขนาดล้อไม่เท่ากันนะข้างหน้าเป็นล้อเก้านิ้วนะครับหลังสิบนิ้วต้องบอกเลยว่า fitment เนี่ยเป๊ะมากๆนะครับอ่าใครได้ยางชุดนี้ไปนะครับก็ใช้ยาวๆเลยนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น โลแน่นอนเนาะเพราะว่าเป็นยางใหม่ๆจริงๆนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับสัปดาห์ที่สามสิบห้านะใช้ยาวๆไปเลยนะครับถัดมาฝาครอบเบรกเนาะ Brembo นะครับแล้วก็น็อตล้อเลอันนี้ผมติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับเพื่อความสวยงามเวลาวิ่งมันจะดูมีลูกเล่นด้วยนะอ่า โอเคมาต่อด้านบนนะครับนี่เลยกระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อบางทีเลี้ยวเนาะเปลี่ยนเลนเนี่ยจะได้มีคนเห็นนะครับเพิ่มความปลอดภัยไปนะถัดมานะครับคิ้วต่างๆก็จะเป็นโครเมียมนะครับก็เพิ่มความหรูหราไปนะครับด้านบนนะครับมาพร้อมกับกันสาดหรือ water guard นะครับอันนี้ลูกค้าเดิมติดตั้งมาให้แล้วล่ะเผื่อบางทีฝนตกนะเราสามารถลดกระจกได้นะครับทำให้เพิ่มอากาศหายใจไปนะครับอ่ามาต่อที่มือจับนะครับมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับปุ่มนะที่เขาเรียกว่า Smart Keyless Go เนาะสามารถเปิดปิดนะครับแบบง่ายดายเลยอ่าเพียงมีกุญแจอยู่ในรถนะครับโทษทีเพียงมีกุญแจอยู่ตัวนะไม่เกินแปดสิบเซนนะครับก็เข้ารถออกรถเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับมาต่อด้านหลังนะครับรุ่นนี้จะเป็นซีดานขนาดใหญ่เนาะความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะเพราะว่าค่อยระบบเบรกนะครับเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อมาเลยนะครับมั่นใจทุกการเดินทางแน่นอนนะครับอ่าโอเคด้านข้างประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าคันนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับออปชั่นที่มีมาให้มีอะไรมาบ้างนะไปไปดูกันเลย ด้านหลังนะครับเริ่มจากอย่างแรกเนาะตัวนี้เลยนะครับ ducktail หรือสปอยเลอร์หลังนะครับติดตั้งเพิ่มเติมมาเพื่อให้รถเนี่ยมันมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับมีมิติมากขึ้นด้านบนนี่แอบเห็นสัญลักษณ์นะครับคำว่า อี แปดห้า นะครับคันนี้เนี่ยเขารองรับน้ำมัน อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะน้ำมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับเผื่อบางคนอยากจะเติม อี ยี่สิบ หรือ อี แปดสิบห้า นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็น้ำมันสมัยสมัยนี้เนี่ยมันหาไม่ยากแล้วนะปตทนะครับบางจากก็มีมาให้ใช้อยู่แล้วล่ะผมว่าเป็นข้อดีอย่างเนาะทำให้น้ำมันเนี่ยมัน safe ดีอ่า ถัดมานะครับไฟท้ายไฟท้ายต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ย สวยงามและโดดเด่นมากๆนะครับเพราะว่าเขาให้เป็นแบบ แอล อี ดี ไม่เรียบร้อยแล้วนะนี่สองชั้นเลยนะครับสวยๆเลยนะยังไม่พอด้านบนนะครับจะเป็นสีใสนะครับไฟถอยและไฟเลี้ยวนะครับแต่ว่าผมไป wrap สติกเกอร์เพิ่มเติมมาเป็นสีฟ้านะครับทำให้มันดูแบบมันดูโดดเด่นมากขึ้นแล้วกันเนาะมันดู clean clean ดูสบายตามากขึ้นด้วยนะครับอ่าถัดมานะครับคิ้วกลางนะครับอันนี้เป็นโครเมียมเนาะก็เพิ่มความหรูหรานะครับโลโก้ Accord ต่างๆนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาเรียบร้อยแล้วถัดมาด้านล่างนะครับความปลอดภัยคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมาให้ถึงสี่จุดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ขับไม่ยากนะและยังมาพร้อมกับกล้องด้วยนะครับที่ให้ความปลอดภัยทั้งภาพและเสียงเลยนะครับถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงใช่ไหมครับหรือเป็นมือหัดขับนะก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยนะครับคันนี้ขับไม่ยากเลยอ่าถัดมาด้านล่างนะครับเจ้าสเกิร์ตเนี่ยชุดนี้นะครับมันจะมาล้อกับตัวอ่าเขาเรียกว่าแถบโครเมียมตรงกลางนะครับของตัวรถนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเผื่อว่าบางชุดเนี่ยหรือว่าบางทรงนะครับที่เขาครอบไปเลยเนี่ยโครเมียมจะหายไปนะก็อาจจะทำให้ความหรูหราเล็กน้อยลดลดลงไปเล็กน้อยนะครับแต่คันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลยก็เท่ดีนะครับแล้วหรูหราด้วยนะครับ อ่ะด้านหลังประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะเลือกใช้ขนาดกี่ซีซีนะครับและแรงม้าสูงสุดที่ทำได้จะกี่แรงม้านะไปไปดูกันเลย โอเคเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะครับฝากระโปรงเปิดไม่ยากนะเพราะรุ่นนี้เนี่ยจะมีโช้คอัพมาเรียบร้อยแล้วเนาะเบามือมากๆเลยนะครับหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นประมาณนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าห้องเครื่องเนี่ยใหญ่มากๆนะครับแต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับข้อดีของเขาคือบางทีจะ service เนาะ service ง่ายลงได้เลยนะครับแบบนี้อ่าเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะมีกำลังสูงสุดนะครับหรือว่าแรงม้าสูงสุดนะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้านะครับกำลังดีนะไม่เยอะไม่น้อยนะครับก็ขับยังไม่เหนื่อยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าแบบฉบับ Honda แหละ i-VTEC นะครับก็จะเป็นแบบวาล์วอัจฉริยะอยู่แล้วล่ะทำให้เวลาขับขี่เนี่ยแรงด้วยและประหยัดด้วยนะอันนี้ข้อดีของ Honda นะครับอ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างต่อดีกว่าว่าคันนี้นะครับโครงสร้างจะเป็นยังไงนะถ้ามีคะแนนเต็มสิบผมจะให้ที่กี่คะแนนนะไปไปเริ่มดูกันเลยเริ่มจากหัวน็อตนะครับอย่างแรกเลยโอเคหัวน็อตมีรอยขยับเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูต่อนะว่าขยับเพราะอะไรนะครับอ่ะ sealer นะครับเป็นยังไงบ้างสวยงามอยู่เลยนะครับ sealer สวยๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับมอกอยู่ครบหมดนะโอเคฝาเดิมแน่นอนนะครับอ่ะขอดู sealer นิดนึงนะตรงนี้ อ่ะเดิมๆแน่นอนนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คดูต่างๆนะครับคมชัดหมดเลยนะครับฝาเนี่ยน่าจะเป็นเดิมๆนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเคลียร์สีมาบ้างนะครับก็ตามริ้วรอยนะครับหรือว่าสะเก็ดหินบ้างนะครับตามการใช้งานทั่วไปนะครับถัดมาที่คันหน้าบ้างนะครับ คันหน้าโอเคตรงเบ้าโช้คนะครับทุกอย่างนะครับยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยโอเคคันหน้าสวยงามนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์นะครับอยู่ครบหมดต้องบอกว่าคันหน้า Honda เนี่ยรุ่นนี้นะครับ Accord เนี่ยบางคนถ้าเผื่อว่าไม่เคยซื้อจะดูยากนิดนึงเนาะเพราะข้างหน้าเนี่ยมันจะมีการบิดตัวนะครับหรือว่ามีรอยยับบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของ Honda นะ Accord นะครับจะเป็นแบบนี้ทุกคันเลยอ่าใหม่ๆเราดูก็เอ๊ะชนหรือเปล่านะครับแต่พอไปดูคันอื่นเนี่ยอ๋อโอเคมันเหมือนกันหมดนะครับแบบนี้อ่ะตรงกลางบ้างนะครับ โอเคตรงกลางสวยงามนะครับ ถัดมาแก้มฝั่งซ้ายโทษทีคานฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีนะครับอ่า ตัวโช้คก็เรียบร้อยดีนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับด้านหน้าผ่านนะครับไม่เคยมีชนแน่นอนนะส่วนที่เหลือรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้ายหลังซ้ายหน้าขวาหลังขวาฝากระโปรงท้ายนะผมตรวจสอบให้หมดแล้วล่ะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจัดจริงๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนต้นตาลยูสคาร์การันตีนะครับถ้าหากตรวจพบนะว่ามีชนนะครับทั้งชนหนักชนเบาพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดถอยซีมานะครับผมมีซื้อคืนนะครับเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะสบายใจได้นะครับเรื่องนี้อ่าผ่านแน่นอนนะครับถ้ามีคะแนนสิบนะครับคันนี้ผมให้ไปเลยสิบเต็มสิบแน่นอนนะครับสวยจัดจริงๆอ่าโอเคภายนอกประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาไปดูภายในต่อดีกว่าว่าคันนี้ออปชั่นจะหรูหราขนาดไหนนะครับและเป็นบิ๊กซีดานใช่ไหมครับจะนั่งสบายหรือเปล่าเบาะจะกว้างขนาดไหนนะไปดูกันเลย ก่อนเข้าไปภายในนะครับนี่เลยกุญแจนะเหมือนเดิมหน้าตากุญแจจะเป็นประมาณนี้นะครับมีปุ่มล็อกรถและก็คลายล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับแค่สามปุ่มเองนะใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ไปไปเริ่มดูภายในต่อดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับภายในของเจ้า G เก้า คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันหรูหรามากๆนะเพราะว่าภายในเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสีเบจสีครีมนะครับแล้วก็สลับกับสีดำด้วยนะมาพร้อมกับลายไม้นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นตัวตัดเนาะทั้งคันเลยนะอ่ะดูสิตัวแผงนะครับตัวกรอบกระจกนะครับต่างๆตัว trim นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางทุกอย่างนะครับเป็นลายไม้หมดเลยนะลายไม้สีเข้มด้วยนะครับดูทันสมัยดีนะ อ่ะมาต่อที่ฟังก์ชันกันบ้างนะครับคันนี้กระจกไฟฟ้าจะเป็นออโต้ที่คนขับนะครับสามบานจะต้องปรับมือเองนะครับตัวล็อกกระจกต่างๆอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวพับกระจกอยู่ตรงนี้นะครับคันนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับยังได้ตัว memory เบาะมาด้วยนะสองตำแหน่งด้วยนะครับเผื่อบางที่ขับเองหรือภรรยาขับนะครับก็สามารถทำได้นะครับไม่ต้องมาเซ็ตกันบ่อยๆเลยนะครับถัดมาด้านบนนะครับก็คือเจ้า tweeter นะมีมาให้เรียบร้อยเลยนะทำให้เสียงเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับต่อมานะครับขออนุญาตลองนั่งนิดนึงแล้วกันเนาะ นี่ โอเค เป็นไงหล่อเลยนะครับพอนั่งคันนี้นะครับอ่าออปชั่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับเริ่มจากช่องแอร์นะครับนี่เลยเป็นแบบสี่เหลี่ยมทั่วๆไปแหละแต่ว่าความพิเศษคือกรอบเนาะกรอบเป็นแบบลายไม้นะครับก็สวยงามดีปุ่ม Econ นะครับก็ตามแบบฉบับของ Honda เลยเนาะเป็นเป็นปุ่มที่ให้ความรู้สึกว่าประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ traction control นะครับมีไม่ครบเลยถัดมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะครับ ง่ายดายจริงๆนะ อ่ะมาต่อที่พวงมาลัยดีกว่านะครับพวงมาลัยคันนี้เนี่ยเป็นแบบสี่ก้านนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวหนังที่เป็นหนังแท้นะครับสลักกับลายไม้ด้วยนะครับอ่าที่มีเสียงติ๊ดๆนะครับอ่าเขาเขียนว่า key นะครับ battery low ก็คือเจ้าถ่านรีโมทนะครับใกล้หมดแล้วนะครับก็เปลี่ยนไม่ยากนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับอ่ามาต่อที่พวงมาลัยต่อนะดีไซน์สี่ก้านแล้วเนาะฟังก์ชันก็ไม่ธรรมดานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นตัวชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับอ่าหรือว่าเรียกง่ายๆคือ multifunction นะครับมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track เปลี่ยนเพลงนะครับแล้วก็มีตัวรับสายวางสายด้วยนะครับแล้วก็มีตัวสั่งการด้วยเสียงด้วยนะอ่าล้ำมากๆเลยนะครับส่วนฝั่งขวาจะเป็นตัว cruise control นะครับอ่าเป็นตัวล็อกล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับมีมาให้เลยแต่ว่ายังไม่ใช่ adaptive นะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางที่เป็นต่างจังหวัดนะ ในเมืองยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถัดมาที่คอนโซลกลางนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์สวยมากๆนะ ต้องชมเชยคนออกแบบเลยนะครับ ดูสิ มีลูกเล่นอ่ะ มีความเว้าความนูนนะครับ มีความมีความลึกของตัวมิติด้วยนะอ่าจอของ Honda Accord เนี่ยจะเป็น สอง ชั้นนะครับ มีด้านล่างและด้านบนนะครับ ด้านล่างเป็นตัวควบคุมต่างๆเนาะ เดี๋ยวลองเปิดดูนิดนึงแล้วกันนะ นี่ การเปิดนะครับ เปิดจากตรงนี้ แล้วก็มีตัวแสดงผลนะครับ ทั้งด้านล่างและด้านบนเลยนะ ด้านบนก็สามารถเขาเรียกว่าดูค่าหลายๆอย่างได้เลยนะครับ มันจะเป็นตัว เอฟ เอ็ม น้ำมันต่างๆนะครับ หรือว่าการ setting ต่างๆเนาะ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ แต่รุ่นนี้ยังไม่สามารถดูหนังได้นะ ต้องไปอัปเกรดเพิ่มนะครับ เราถึงจะทำให้ไปดูหนังได้นะครับ YouTube ก็ยังดูไม่ได้นะ ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเหมือนกันนะ ถัดมาด้านล่างนะครับคือ แอร์ นะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ใช้ง่ายๆเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยและฝั่งขวาเป็นแบบ Dual Climate นะ แยกอุณหภูมิได้เลยนะครับ ไม่ต้องตีกันเลยเนาะ แล้วก็ตัวเลขต่างๆนะครับ แสดงตรงนี้หมดเลยอ่าเพิ่มความแรงต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ใช้ง่ายๆนะครับ ถัดมาที่คอนโซลล่างนะครับ ต้องบอกเลยว่าหรูหราจริงๆนะ ช่องบนจะเป็นเก๊ะเก็บของนะครับอ่าช่องล่างก็จะมาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าที่จุดบุหรี่เนาะ แล้วก็ช่องใส่นามบัตรนะครับตรงนี้ ต่อมาคันเกียร์รุ่นนี้หัวเกียร์จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็คันเกียร์ใช้งานง่ายนะ แค่กดหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็ลากออกมาได้เลยนะครับ คล้ายๆพวกนักบินหรือว่าเครื่องบินเลยนะครับ สวยงามดี แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ จะมาภาพจะมาด้วยนะครับ พูดผิดเลยขออภัยนะครับทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยนะ เกียร์รุ่นนี้เป็นแบบห้า speed นะครับ ก็ขับมันๆนะครับ มาพร้อมกับตัวฟังก์ชันต่างๆเนาะ ดี สาม นะครับ เผื่อต้องการเร่งแซง หรือว่าเป็นตัว L นะครับ ขึ้นเขาลงเขาก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ ยังไม่พอปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มม่านบังแดดหลังนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าด้วย เผื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่นั่งข้างหลังใช่ไหมครับ แดดร้อนๆกดได้เลยนะหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นเป็นแบบ auto นะครับ ไฟฟ้าเลยปุ๊บสวยงามมากๆนะครับ เวลาปิดก็ง่ายๆเนาะ กดหนึ่งครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะลงแบบ auto เลยนะ ฟังก์ชันนี้ดีนะครับ ผมชอบนะ ถัดมานะครับ ก็มาดูเรื่องไมล์ต่อดีกว่านะครับ ว่าคันนี้เรือนไมล์จะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากดีไซน์นะครับ จะเป็นกลมๆขนาดใหญ่สามอันนะ อันกลางจะใหญ่สุดนะครับ เป็นตัววัดความเร็วเนาะ มีสูงสุดถึงสองร้อยหกสิบเลยนะ ก็เยอะมากนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นตัววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ มีสูงสุด แปดพัน รอบนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นตัวเล็กสองอันย่อยๆนะครับ ด้านบนตัวอุณหภูมินะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นตัวน้ำมันนะครับ น้ำมันใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวผมไปเติมมาให้ใหม่นะครับ ตรงกลางนะครับ นี่จะมีตัวจอ display นะครับ ที่บ่งบอกข้อมูลหลายอย่างเลยเนาะ ด้านบนสุดเนี่ยจะบอกขณะขับขี่เลยว่ากินน้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ อ่า เลขไมล์เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะ ด้านล่างก็จะมี trip A trip B นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ด้วย แล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับ ถือว่าครบถ้วนจริงๆนะครับ ส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าผ่านการใช้งานมันไม่เยอะนะ ผ่านการใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเองนะ ถือว่าน้อยจริงๆนะครับ ถ้าเผื่อว่าเทียบอายุรถเนี่ยประมาณ เจ็ด ปีได้นะครับ เจ็ด ปีเฉลี่ยรถหนึ่งคันวิ่งประมาณ สามหมื่น โลนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ต้องมี สองแสนหนึ่ง แล้วนะ แต่คันนี้ยังถือว่าน้อยกว่ามาตรฐานมากนะครับ และที่สำคัญดูแลศูนย์ตลอดด้วยนะครับ ที่ Honda สาทรนะ ประวัติดีจริงๆนะครับ โอเค เรือนไมล์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนไปด้านหลังขออนุญาตพูดฟังก์ชันเพิ่มเติมนิดนึงนะ นี่เจ้าตัวกระจกตัดแสงนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เบาะนะครับ คันนี้ลืมพูดไปเลยนะ ต้องบอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆนะครับกอไก่ล้านตัวไปเลยนะ สภาพหนังเนี่ยโหต้องบอกเลยว่าตึงเปี้ยนะครับ แล้วก็ แทบไม่มีริ้วรอยเลยอะ ความพิเศษอย่างของ Accord นะครับ เบาะข้างเนี่ยยังมีปุ่มนะครับที่สามารถเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะ คือบางทีนะครับคนนั่งหลังอยู่นะต้องการเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องบอกคนขับหรือไม่ต้องบอกคนนั่งนะครับอันนี้เป็นข้อดีอย่างนึงนะครับโอเคข้างหน้าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปนั่งหลังดีกว่าว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับจะกว้างจริงหรือเปล่านะไปไปเริ่มดูกันเลย โอเค ต้องบอกเลยว่าข้างหลังกว้างมากๆนะครับขนาดเบาะหน้าไม่ได้ปรับถอยมาเลยนะครับระยะขาเนี่ยยังมีประมาณสักโอ้โหสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะต้องบอกเลยว่านั่งสบายจริงๆนะครับสมที่เขาบอกว่าเป็นบิ๊กซีดานเนาะขนาดใหญ่นะก็นั่งสบายจริงๆนะแล้วก็เบาะข้างหลังก็ยังเนียบมากๆเลยนะครับฟังก์ชันครบครันนะครับเริ่มจากเท้าแขนกลางก่อนเลยดีกว่านี่ยังมีอะไรมาให้ด้วยดูดิอ่ามาพร้อมกับที่วางแก้วนะครับสองช่องแบบนี้นะแล้วก็ เวลาฮอนด้านะครับมีข้อดีอย่างหนึ่งข้างหลังเนี่ยเขาสามารถทะลุเข้าไปที่ช่องได้ด้วยนะแบบนี้ เผื่อต้องการหยิบของเล็กๆน้อยๆนะครับทำได้เลยนะแบรนด์อื่นไม่ค่อยเห็นนะครับอ่าแต่ Honda เขามีมาให้นะครับต่อมาแอร์กลางนี่รุ่นนี้เป็นรถขนาดใหญ่เนาะต้องมีแอร์มาให้ด้วยสิจะได้เย็นทุกที่นั่งนะครับแบบนี้อ่าถือเป็นข้อดีนะครับแต่ยังปรับอุณหภูมิไม่ได้นะอุณหภูมิจะรับกับตัวคนขับนะครับอ่าต่อมาม่านนะครับม่านบังแดดหลังที่พูดไปแล้วเนาะมาพร้อมกับม่านข้างด้วยแบบนี้ แต่ม่านข้างเป็นแบบมือนะเผื่อบางทีต้องการให้เย็นนะครับเพิ่มขึ้นก็สามารถทำได้เองเลยนะมีสองฝั่งเลยนะครับเวลาเปิดม่านทั้งสองฝั่งและเปิดม่านหลังด้วยเนี่ยผมว่าค่อนข้างส่วนตัวนะครับแล้วก็เย็นด้วยนะผมผมชอบนะไอ้นี้ฟังก์ชันนี้ผมชอบเลยโอเคก็ด้านหลังประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมฝาท้ายต่อดีกว่าว่าข้างหน้าตรงกลางจะใหญ่แล้วนะข้างหลังจะใหญ่หรือเปล่าเก็บของได้เยอะหรือเปล่านะไปเริ่มดูกันเลย วิธีการเปิดฝาท้ายนะครับเปิดได้สามแบบเนาะจากตัวคิ้วเองก็ได้นะครับหรือเปิดจากข้างในก็ได้หรือว่าเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับขออนุญาตสาธิตจากรีโมทแล้วกันเนาะกดแค่ประมาณสองวินะครับแบบนี้ก็จะมีเสียงดังกรึ๊กหนึ่งครั้งนะแล้วเราก็สามารถยกขึ้นเองได้เลยแบบนี้อ่า โอ้โห ว้าวนะข้างหลังนะครับถึงแม้ตรงกลางจะใหญ่นะครับข้างหลังก็ยังใหญ่อีกนะดูสิพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับอ่าถุงก๊อฟนะหรือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับสามารถใส่ได้สบายๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในบ้างนะครับว่าอุปกรณ์คันนี้นะครับยังอยู่ครบหรือเปล่า นี่ล้อยางอะไหล่นะครับอยู่ครบเหมือนเดิมเลยแล้วก็ชุดแม่แรงนะครับชุดเครื่องมือต่างๆนะครับที่เป็นตัว service เนาะก็ให้มาครบหมดเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยก็ยังเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะครับ อ่ะโอเคด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากเนาะประมาณนี้แล้วกันถัดท้ายเจ้าของเดิมแถมมาให้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมมาก็บางทีอ่าไว้ของที่เป็นน้ำน้ำจะได้ไม่ไม่ทำให้ตัวน้ำเนี่ยไปหกโดนพรมนะจะได้ไม่เหม็นด้วยนะครับข้อดีของเขา โอเคด้านหลังประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะและราคาผมจะขายขายที่ไหนนะมาฟังกันเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างเลยนะ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยผ่านมือใครมาเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ เจ้าของเดิมนะครับผมขอมาให้เลขนี้ไปเลยนะครับ ข้อสามนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมต้องบอกเลยว่าดูแลดีมากๆนะครับ และ service ถึงจริงๆนะครับ ประวัติศูนย์เนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ เจ้าของเดิมเข้าที่ศูนย์ Honda สาทรใช่ไหมครับ เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่ซื้อคันนี้ไปนะ ถึงแม้จะอยู่ที่อื่นเนาะไม่ใช่สาทรก็สามารถใช้งานหรือว่าใช้ประวัติต่อได้เลยนะครับ เพราะว่า Honda เนี่ยเขาออนไลน์หมดเลย และข้อสี่นะครับ คันนี้พออยู่มือต้นตาลใช่ไหมครับ จะขายเดิมๆได้ยังไง ต้องแต่งให้มันดูเท่มากขึ้นสิครับ อ่า ต้นตาลยูสคาร์นะครับได้ตกแต่งเพิ่มเติมไปคือ ด้านหน้าเนาะติดตั้งโลโก้ H แดงหน้าหลังนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตล้อคันใหม่นะ แล้วก็ล้อแม็กยางใหม่นะครับ เป็นของ vossen เนาะ ก็ใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ยังไม่พอภายในก็เป็นสีครีมนะครับ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะหรูหราด้วย อ่ะ ถ้าเผื่อว่าใครได้ไปนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะ โอเค เพื่อนๆอยากฟังราคาใช่ไหมครับว่าต้นตาลยูสคาร์จะขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าณวันนั้นนะครับตอนป้ายแดงคันนี้เนี่ยต้องมีประมาณล้านสองล้านสามได้นะครับ แต่ว่าต้นตาลยูสคาร์ช่วยทำประหยัดไปนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เพราะวันนี้เนี่ยผมจะขายอยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ใครได้ไปไม่ต้องแต่งกันนะครับ เติมน้ำมันขับขี่ได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับยังสามารถเข้าแคมเปญนะ ออกรถแค่บาทเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ พอค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยสามารถกู้เกินได้หมดเลยนะครับ และผ่อนสูงสุดได้ถึง หก ปีนะ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ วันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับ จะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับ ต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะ ผมยังมีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีนะครับหรือ สองหมื่น กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะ แล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีกหนึ่งเดือนด้วยนะครับ ออกไปแอร์ไม่เย็นนะ หรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะ เรายินดีบริการนะครับ ผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้หนึ่งใบด้วยนะ เป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ หมื่น โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับ โอเคครับ วันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อนๆนะ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ